อืม
มากินน้ำยายหนูมือขึ้นนี่ มากินน้ำยายมัน
เราขึ้นไปดีๆ
คอย
ขึ้นไปปลุกแม่กัน
เขาหนึ่งปลากับแกงหมู
อ่ะ อ่ะไปลูกไป อ่ะ
ยายหนูมากินน้ำหัวมาก
โอเคสีเดียวกับบันไดเลยชุดอ่ะ <laughs> เร็วค่ะ ไหนห้องแม่อยู่ไหน ห้องแม่อยู่ทางไหน จ้าไหนไหนไหนเคาะประตูไปเคาะประตูแม่อยู่ทางไหน เคาะเคาะดู เรียกด้วยเรียกด้วย ทางไหน ห้องห้องไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเรียกไปเรียกแม่กัน
ดูโทรทัศน์
ดูโทรทัศน์
ดูอะไร ดูเฉาเสือ อืม
เสือ
หมวก
พลอยสวยไหมลูกสวยไหมน่ะ สวยไหมในกระจกอ่ะ ไม่ยอมนอนเอานอนไม่ยอมนอนแต่ว่าอึแล้วอึเรียบร้อย โอ้ยจะจบ
อุ้ยอุ้ยขึ้นได้เหรอ
โอ้โหขึ้นได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่นอนพ่อนะน่ะ ขออนุญาตคุณแม่หรือยัง สวขอบคุณคุณแม่ยังขอบคุณคุณแม่ยังคุณแม่ขึ้นมาน่ะ
ขออนุญาต
ขออนุญาต
ฮะ ใคร
ฮะ ฮะ ไก่ ที่เขาห่วงใย
ยิ้ม ยิ้มจั่งใด
ตามใจเจ้า เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดีจีน เจ้าอย่าลืม ที่นอนนอนเก่า ลองน้ำอย่าลืมปลาราปลา เจ้า อย่าลืมดูข่าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ
หาได้ยายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โคราชบ้านเองเขาใหญ่ ป่าดงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใจของพัน ให้เจ้าได้ตาเอ เอารักแท้ ของแม่เยียวยา เเอ เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จีเฮ เพลง
คือฮู้วะ
เออได้เหมือนเลย